兄、お前、俺に何か聞きたかったんじゃねえのかよ！
劇場版名探偵コナン、隻眼のフラッシュバック。
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงยอดนักสืบจิ๋วโคนัน เดอะมูฟวี่ ยี่สิบแปด ปริศนาภาพติดตามรณะ หรือว่า One Eye Flashback ที่เพิ่งเข้าฉายในไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา เรื่องนี้กระแสแรงมาก ทำรายได้ถล่มทลาย หลายคนบอกว่าสนุกสุดๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวแบบไม่สปอยว่าภาคนี้ดีจริงไหม ดียังไง คุ้มค่าตั๋วหรือเปล่า พร้อมแล้วไปลุยกันเลย ก่อนที่เราจะไปรีวิวกันเรามาดูภาพรวมของโคนัน เดอะมูฟวี่ ยี่สิบแปด กันก่อนนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนางาโนะบนภูเขาหิมะ กับคดีที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์หิมะถล่มเมื่อ สิบ เดือนก่อน ตัวเอกหลักในภาคนี้ก็คือโมริโคโกโร่แล้วก็สารวัตรยามาโตะคันสึเกะ ตำรวจนางาโนะที่สูญเสียการมองเห็นที่ตาซ้าย ปมปริศนาภาคนี้เริ่มจากคุณลุงโมริได้รับสายจากอดีตเพื่อนตำรวจที่ไม่ได้เจอกันนาน และพยายามจะมาเจอกันเพื่อสอบถามข้อมูลอะไรบางอย่าง และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ กระแสของภาคนี้แรงมากๆนะครับในญี่ปุ่นทำรายได้เกือบๆ สามพันห้าร้อย ล้านเยนเลยครับในช่วง สาม วันแรก ทุบสถิติ movie ยี่สิบเจ็ด และกลายเป็น movie โคนันที่เปิดตัวสูงสุดตลอดกาล ถึงเราจะรู้อยู่แล้วล่ะครับว่าโคนันมันก็ทำลายสถิติเดิมทุกภาค แต่ภาคนี้มันต่างออกไป เพราะว่ามันกลมกล่อมสนุกแล้วก็ดราม่าเข้มข้น ในระดับที่ผมเชื่อเลยว่าต่อให้คุณไม่ได้เป็นแฟนโคนัน ดูภาคนี้แล้วจะต้องตั้งตารอภาคต่ออย่างแน่นอน อวยกันมาขนาดนี้ถ้าถามว่ามันดียังไง เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันครับ ข้อแรกเลยคือมันทั้งสนุกแล้วก็ balance หลายๆ องค์ประกอบได้ดีมากๆ เป็น movie ที่ลงตัวสุดๆ ผสมผสานการสืบสวน แอคชั่น แล้วก็ดราม่าได้อย่างกลมกล่อม คดีซับซ้อนเดาไม่ง่าย แล้วก็ตามหลักของหนังสืบสวนสอบสวนทั่วไปนะครับ ที่ตัวหนังจะต้องพยายามให้เราสงสัยคนนั้นคนนี้ เดาว่าจะต้องเป็นคนนี้แน่ๆ สำหรับโคนันภาคนี้ก็ยังเป็นแบบนั้น แต่ทั้งๆที่มันเป็นอย่างนั้นและบอกใบ้ไว้ตลอดทั้งเรื่อง แต่เรากลับเดาคนร้ายไม่ออกเลย อย่างน้อยก็คือผมเนี่ยแหละที่เดาไม่ได้ และภาคนี้ก็ยังรักษาความตื่นเต้นได้ดีตลอดทั้งเรื่อง อีกอย่างคือถ้าคุณเป็นแฟนโคนัน คุณจะชอบภาคนี้ขึ้นไปอีก ด้วยความที่ตัวละครทุกคนไม่ว่าจะสำคัญหรือไม่ก็มีโมเมนต์เป็นของตัวเอง สำหรับผมที่ชอบที่สุดก็คือฉากเกนตะกับมิซึเฮโกะที่ทำเอาเราอดดีเอ็นดูน้องไม่ไหว ตัวแค่นี้เองแต่ทำไมมันเก่งขนาดนี้ สำหรับภาคนี้ผมเชื่อเลยว่าขึ้นแท่น The Movie ที่ชอบที่สุดของใครๆหลายๆคนได้เลย ส่วนตัวผมก็ยังคิดว่าสูสีกับภาคถนนสายมรณะอยู่นิดนึง แต่ภาคนี้ต้องยอมรับว่ามันกลมกล่อมกว่าจริงๆ ต่อมาที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือลุงโมริโคโกโร่ ภาคนี้ลุงได้โชว์ความเท่แบบที่แฟนๆไม่เคยเห็นมาก่อน จานโกโช อาโอยามะเคยสัญญาไว้ว่าจะให้โมริมีบทเด่นในภาคนี้ และเขาก็ทำได้จริงๆ ฉากของลุงจะทำให้แฟนๆตำรวจน้ำตาซึมได้ง่ายๆเลย เพราะว่าภาคนี้เราจะได้เห็นมุมลึกซึ้งของลุงโมริที่ปกติแล้วจะเป็นตัวโจ๊กของเรื่อง แต่พอได้ซีนเท่ก็เท่ไม่แพ้ใครเลยจริงๆ ตัวละครตำรวจนางาโนะอย่างยามาโตะ คันจัง คันสึเกะ อุเอฮาระ ยูอิ แล้วก็พี่เบียวของเบ้ง โมโรฟุชิ ทากากิ ทุกคนได้ซีนเด่นไม่แพ้โคนัน อย่างที่เรากล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับว่าภาค ยี่สิบแปด นี้เกลี่ยบทดีมาก ไม่มีใครถูกแย่งซีน แฟนๆที่ชอบตำรวจไม่ว่าจะนครบาลนางาโนะหรือว่าสันติบาลก็จะรู้สึกเต็มอิ่มสุดๆ เพราะมีการ service ฉากและความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครได้แบบจัดเต็มมากๆ ฉากแอคชั่นท้ายเรื่องถูกยกให้เป็นไฮไลท์ อลังการและท้าทายกฎฟิสิกส์เหมือนเดิม โดยเฉพาะฉากที่เกี่ยวข้องกับหอดูดาว น้องไอได้โชว์ skill พี่เบียวขงเบ้งก็ได้ทำให้เราหลุดปากว่าโคตรเท่ ส่วนโคนันก็เวอร์เหมือนเดิม ไม่ต้องพูดอะไรมาก เราทุกคนน่าจะพอนึกออก ภาคนี้มีงาน render สาม ดี ไม่เยอะนัก แต่ว่าใช้ได้คุ้มค่ามาก การ animate ฉากหอดูดาวมันลื่นไหลแล้วก็สวยมากๆ โดยเฉพาะฉากไคลแม็กซ์ขี่ซากจานดาวเทียมของโคนันแหม่บอกเลยว่ามันสวยมากจริงๆ แต่ถึงเราจะพูดถึงแค่ฉากหอดูดาว แต่ว่าฉากแอคชั่นมันก็ไม่ได้มีแค่นั้น ยังมีฉากอื่นๆที่ทุกคนได้โชว์ของ จริงๆ ฉากแอคชั่นก็มีให้เราได้ลุ้นตลอดทั้งเรื่อง แต่ว่าพอเป็นฉากไคลแม็กซ์มันก็ทำตัวให้สมกับเป็นฉากไคลแม็กซ์จริงๆ เสียอย่างเดียวสำหรับผมคือเขาทำให้โคนันเก่งเกินมันไส้ล้อเล่นนะครับ จริงๆ มันเกี่ยวกับฉากไคลแม็กซ์นั่นแหละครับ ที่ผมคิดว่าเขาสามารถบิวเราเพิ่มได้อีกนิดนึงทำให้เรารู้สึกว่ามันต้องเป็นจังหวะนี้เท่านั้นให้ลุ้นเพิ่มอีกนิดนึงก็น่าจะดีกว่านี้ แต่ถ้าถามว่าที่ให้มามันแย่ไหม บอกเลยว่าไม่ มันลงตัวและก็พอดีมากๆ อีกอย่างคือเพลง Twilight ของ King Gnu แม้ว่ามันจะสู้เพลงของลุงลุงจากวง Spitz วงโปรดของผมใน The Movie ยี่สิบหก ไม่ได้ แต่การผสมสารระหว่างดนตรีแจ๊สกับฉากแอคชั่นมันลงตัวจริงๆ ผมพูดคำนี้บ่อยแต่ทุกอย่างในภาคนี้มันลงตัวมากจริงๆ เราไม่ได้รู้สึกว่าอะไรไม่เหมาะเลย ซึ่งการเลือกเพลงให้เข้ากับ mood and tone ของเรื่อง มันทำให้ดูแล้วรู้สึกเต็มอรรถรสมากขึ้น และสนุกมากขึ้นได้จริงๆ อวยกันมาขนาดนี้ไม่มีอะไรที่ขัดใจบ้างเลยเหรอ สำหรับผมไม่ใช่ไม่มีเลย มันยังมีบางจุดที่ยังรู้สึกขัดใจอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือการเฉลยที่มันธรรมดามาก คือภาคนี้คดีมันซับซ้อนนะ เดาทางยากเลยแหละ แถมถึงแม้เราจะรู้เฉลยคดีแล้ว เรายังต้องมานั่งตกตะกอนอยู่พักหนึ่งเลยว่าอะไรมันคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พล็อตและองค์ประกอบต่างๆ มันมาถูกทาง ถูกทางมากๆแล้วจริงๆ แต่กลายเป็นว่าฉากเฉลยทำไมมันดูจืดชืดขนาดนี้ ก่อนจะเฉลยคดีมีฉากคุณพ่อของคนที่ตายคุยกับคนร้าย ฉากนั้นผมว่าเขาทำได้ดีมากๆ มันทั้งซึ้งและแสดง message ถึงการยอมรับและการให้อภัย จนผมคิดว่าฉากเฉลยที่ต่อจากนี้มันจะต้องพีคมากแน่ๆ ทั้งๆที่ทำมาดีขนาดนี้แล้ว แม้คนร้ายในเรื่องเราจะเดาได้ยาก แต่การเฉลยกลับง่ายดายกว่าภาคอื่นๆเกินไปสักหน่อย จุดนี้เองเป็นจุดที่ภาคก่อนๆ โดยเฉพาะภาคปริศนาบนถนนสายมรณะมันทำไว้ดีกว่ามาก แต่เราก็พอจะถัวๆกับข้อดีอย่างอื่นภายในเรื่องไปได้ อีกเรื่องเลยก็คือฉากของคุณลุงโมริ ที่ก่อนหน้านี้ปูมาซะดิบดีว่าจะเป็นภาคของคุณลุง จริงอยู่ว่าคุณลุงก็ได้มีซีน มีฉากเท่เป็นของตัวเอง แต่ส่วนตัวก็รู้สึกว่าไหนๆก็ปูมาขนาดนี้ แถมลุงได้ลงพื้นที่สืบเองเลยด้วย แต่เราได้เห็นฉากที่ลุงสืบน้อยมากๆ เหมือนเราได้เห็นฉากลุงซึ้ง ฉากลุงเท่ แล้วก็ฉากลุงเฉลยคนร้าย เราได้เห็น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็อยากเห็นเส้นทางแบบเต็มๆ เราอยากเห็นเส้นทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมว่าแฟนลุงก็ดีใจอยู่แล้วแหละที่ได้เห็นลุงโชว์ของ แต่ก็อดเสียดายแทนไม่ได้ว่าเราน่าจะได้เห็นการสืบคดีของลุงสักหน่อย แต่ก็นะ ชื่อเรื่องก็บอกอยู่ว่าใครเป็นพระเอก เรื่องนี้ไม่ใช่ยอดคุณลุงนักสืบโมริโคโกโร่สักหน่อย แต่ถึงจะมีจุดให้ติอยู่บ้าง แต่ก็เล็กน้อยมากเทียบกับสิ่งที่เราได้ และเชื่อว่าแฟนๆคงให้เต็มสิบกันอยู่แล้ว เพราะมันดีมากจริงๆ ส่วนตัวผมที่ไม่ค่อยได้ตามซีรีส์เท่าไหร่หลักๆก็คือดู The Movie ผมก็ยังคิดว่า สิบ เต็ม สิบ มันก็ไม่ได้เกินจริงไปสักเท่าไหร่นัก คือถ้าคุณไม่ได้มานั่งจับผิดหนังอะไรมาก ยังไงคุณก็จะ enjoy กับเรื่องนี้อย่างแน่นอน แล้วถ้าถามว่าถ้าเทียบกับภาคก่อนหน้าอย่าง Movie ยี่สิบเจ็ด ปริศนาปราการห้าแฉกล่ะ เป็นยังไง ผมว่าทั้งคู่สนุกพอๆกันแต่ว่ามีสไตล์ที่ต่างกัน ภาค ยี่สิบเจ็ด เน้นฉากแอคชั่นและก็ความอลังการ ส่วนภาค ยี่สิบแปด เน้นดราม่าและการสืบสวนมากกว่า แต่ผมก็ยังชอบภาค ยี่สิบแปด มากกว่า เพราะว่าส่วนตัวดูคดีภาคก่อนหน้าไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เน้นดูแอคชั่นมากกว่า แต่ภาค ยี่สิบแปด นี้มันกลมกล่อมสนุกและครบรสจริงๆ และนี่คือรีวิวโคนัน เดอะมูฟวี่ ยี่สิบแปด ปริศนาภาพติดตามรณะ โดยรวมแล้วเป็น movie ที่สนุกครบรสและก็ service แฟนๆทุกภาคส่วนแบบจัดเต็ม แม้จะมีจุดเล็กๆที่อาจรู้สึกขัดใจอยู่บ้าง แต่ด้วยความสนุกและครบรสขนาดนี้ ผมว่าเป็นภาคที่คุ้มค่าตั๋วแน่นอน แล้วทุกคนล่ะครับ คิดยังไงบ้างกับภาคนี้ หรือว่ามี The Movie โคนันภาคไหนที่ชอบมากกว่านี้ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ